สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OP WEERAPOL นะครับ ผมไม่รู้ว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปแนวอะไรแนว Vlog หรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ที่แน่วันนี้มีกิจกรรมก็คือว่ามาดูสามยายสามแม่ครัว <laughs> โลโก้ปลากระป๋องไม่ใช่นะฮะ มาดูคุณป้าเขาคุณป้าป้าแม่แม่เขาขุดรากบัว ซึ่งมันเป็นอะไรที่ต้องรอน้ำแล้งเท่านั้นนะ ถึงเราจะได้ขุด คุณดูคุณดูตรงนี้นะ เดี๋ยวให้ภาพมันเล่า ต้องบอกว่าคลิปนี้จะไม่มีการตัดต่อนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยกำลังเป็นเทรนด์อย่างมากเลยกับการทำยู YouTube แบบ long shot ก็คือถ่ายยาวๆไปเลยเพื่อเล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อ่ะวันนี้มาดูเขาขุดรากบัว แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศของโดยรอบว่าสระบัวตอนน้ำมันลงเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ นี่ นี่ก็คือยูคาลิปตัสใช่ไหมฮะ ก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมันมีรอยน้ำอยู่ แล้วตอนนี้น้ำมันแห้งแล้งไปเรียบร้อยแล้ว มันก็จะกลายเป็นบัวแบบนี้ที่ใบกรอบแห้งต่างๆ ใบกรอบแห้งต่างๆนี่นะฮะ แล้วเราก็ ทีนี้ทีนี้เราก็เอาเสียมเนี่ยมาขุดเอาราก ซึ่งรากบัวเนี่ยมันก็มีสรรพคุณทางยาค่อนข้างมากมาย ก็คือบำรุงภายในแล้วก็แก้ไอขับเสมหะอะไรได้หมดเลย แต่ในกรณีนี้นี่นี่ฮะ อันนี้คือหลุมรากบัว นี่ไม่ได้มาขุดแบบว่าเพื่อขับถ่ายอะไรแต่อย่างใดนะฮะ แต่ว่าจะเห็นว่า นี่เห็นไหมฮะ นี่รากบัว อันนี้คือเขาขุดมาถึงตรงนี้ แล้วเขาก็ได้ทำการเอาเสียมฉึบตรงนี้แล้วก็หยิบใส่ตะกร้า มองเห็นไหมฮะ
โอ้โหไปหา
นี่นะฮะ บรรยากาศโดยรวมต่างๆ หลายไร่อยู่นะเนี่ย เยอะมาก หลายไร่อยู่นะ อันนี้ก็คือว่าเป็นมื้อเที่ยงของเรานะฮะ พอเราเหนื่อยๆปุ๊บ เราก็จะทำการย่างสด <laughs> ไม่ใช่แล้ว <laughs> มันฟังรู้เรื่องหรือไม่ อ่า นี่ก็คือทีมงานขุดนะฮะ เดี๋ยวเราพานี่ใช่ครับใช่ครับ เดี๋ยวพามาดูข้างใน เอ้ยไม่ใช่ ในตะกร้านี้ว่า นี่นี่แหละ นี่แหละรากบัว
รากรากบัว
รากบัว ไม่ใช่ อ๋อ <laughs> ลาบบัว ไม่ใช่ ราก รากบัว โอเค ไม่ไม่ใช่ลาบบัวนะฮะ
รากบัว
มันก็จะเป็นแท่งๆแบบนี้ แล้วก็ แล้วก็เขาก็จะเอาไปล้าง แล้วก็เอาไปหั่น แล้วก็เอาไปต้มหลายๆน้ำ จากนั้นก็ค่อยไปเชื่อมกับน้ำตาล แต่ว่าสูตรของคุณแม่ท่านนี้เขาจะเป็นแบบว่าหวานน้อยอะนะครับ เพราะว่าเรากินให้เป็นยา ถ้าเราใส่น้ำตาลเยอะ มันก็จะไม่ใช่ยา มันก็จะเป็นเบาหวานไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็จะเป็นหวานน้อยดีสุด อืม ก็จะเป็นแง่งๆอย่างนี้นะฮะ เป็นไงฮะ อ่ะให้ทายว่าอันไหนนิ้วมือผมและอันไหน <laughs> อันไหนนิ้วมือผม อันไหนรากบัว อ๋อไม่ใช่ เหมือนกัน <laughs> ทำไมมันป้อมๆอย่างนี้เนี่ย เออ อ่ะโอเค กลับมาที่หน้า ใช่ฮะ กลับมาที่หน้าผมนะฮะ ก็เดี๋ยวพาเดินชมบรรยากาศโดยรอบว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง จริงๆแล้วมันก็จะมีร่องรอยการขุดเห็นไหมฮะ เห็นไหมนี่ ร่องรอยการขุดต่างๆ พาเดินชมบรรยากาศนะครับ หลายไร่อยู่นะ รากบัว แล้วก็ช่วงนี้นะครับผมก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับคดีฆาตกรรม เป็นแนวพอดแคสต์กึ่งๆก็ได้ เพราะว่ามันมีภาพประกอบ มันมันต้องยังพึ่งภาพประกอบอยู่ เล็กๆน้อยๆไง ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ กับรายการ The Spectre Abyss Abyss ถ้าแปลเป็นไทย The Spectre Abyss ก็คือว่า หุบเหวแห่งความดำมืดสยองขวัญอะไรประมาณเนี้ยทำนองเนี้ยนะครับ ระหว่างนี้เราก็พาไปเดินเล่นกับน้องควายโอ๊ย ตกหลุมตกหลุม เห็นไหมนี่ทุกคน เห็นอยู่เนาะ ถ้าคลิปนี้มันสั่นๆหน่อยก็ขออภัยด้วยนะฮะ พยายามที่จะสั่นน้อยที่สุดแล้ว ตอนนี้ถ่ายด้วย ไอโฟน สิบเอ็ด ไม่รู้ว่ากันสั่นยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า นี่พามาดูน้องควายใกล้ๆนะจ๊ะ เดินเล่นไปเรื่อยนะครับ คลิปนี้เป็น vlog เรียก vlog ได้ไหม เป็น long take ด้วยนะ อ่ะ ดูน้องควาย อืม ฮัลโหล ฮัลโหล มู มูมูมู ฮัลโหล คุณว่าถ้าผมเดินเข้าไปใกล้ๆเนี่ย มันจะไล่เราไหม เดี๋ยว เดี๋ยวจะลองขยับเข้าไปดูนะ โอเค โอเค อันนี้ให้เห็นหน้านิดนึง จริงๆใส่ฮู้ดกันแดดไว้นะฮะ เดี๋ยวหน้าดำ เห็นไหม ลองเข้าไปใกล้ๆดู ฮัลโหล มีนอนอยู่ตรงนู้นด้วยนะ อยู่นู้น เห็นปะ เห็นปะ ใต้ร่มไม้นู่นก็มีนอนนอนอยู่นะ น้องน่ารักขนาดนี้ เอาไปทำแหนมได้ยังไงเนาะใช่ไหม เออ ไม่กล้ากินเลยอะ น่ารักขนาดนี้ ดูสิ ตุ้ยนุ้ยเชียว อันนี้ท้องอยู่เหรอ หรืออะไร ว่ากันไปนะ โอเค กลับมาที่รากบัว กลับมาที่รากบัว เอาไปหั่นใช่ไหม ทำเป็นยาใช่ไหม เออ ไม่ใช่เป็นยา เป็นแบบของทานเล่นที่มีสรรพคุณทางยา เออ ก็นั่นแหละฮะ มีประโยชน์ นี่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  มันแห้งแล้ว อันนี้ก็ลองชิมดูนะฮะ อันนี้กินไม่ได้นะฮะ อืม กินไม่ได้กินไม่ได้ <laughs> ใครก็รู้ไหมว่ากินไม่ได้ใช่ไหมเออ ว่ากันไป ที่นี่นี่หลายไร่อยู่นะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ฮูดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวหน้าจะดำ ไม่คุ้ม ไม่คุ้มค่าที่จะหน้าดำ นี่ทากันแดดมาแล้วนะเนี่ย บรรยากาศตอนนี้เนี่ย มันเป็นช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ใช่ไหมทุกคน มันก็จะมีความแบบ กลางคืนหนาวกลางวันร้อน แต่ก็ไม่ร้อนเท่าเมษา ก็เหมาะแก่การออกมาขุดรากบัว แล้วก็เป็นช่วงน้ำแล้งพอดี เห็นไหมฮะ ก็ถ้าร้อนจริงๆก็นี่แหละ ร่มไม้นั่งหลบตามร่มไม้ไป ต่างๆ สังเกตได้ว่าจะมี ร่องรอยของ คนที่มา ปักร่มเอาไว้แต่ว่าร่มพังละ ดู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  นี่แสดงว่าเขาเคยมา นั่ง หากบหรือไม่ก็ ขุดรากบัว หรือไม่ก็ทำอะไรก่อนหน้านี้ที่น้ำมันจะยังไม่แห้งขนาดนี้หรือว่าเก็บบัวไปขายทำเป็นมาลัยไหว้พระเอ้ยไม่ใช่ทำเป็นแบบวางบนบาตรพระใส่บาตรอะไรอย่างเงี้ยเก็บดอกบัวอะไรอย่างเงี้ยผมว่านะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองดีๆเนี่ยมันอาจจะมีเขียดให้จับมากินก็ได้ หมายถึงก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ แต่ตอนเด็กๆอะนะ ตอนเด็กๆอะนะครับเวลา เวลาแม่ผมพาผมไป พาผมไปไร่ที่เขาไถข้าวโพด ละไถไร่เตรียมเตรียมจะปลูกข้าวโพดใหม่ๆอ่ะเวลาเวลาพลิกหน้าดินขึ้นมาเนี่ยมันจะมีจิ้งหรีดกระโดดออกมาปุ๊บปุ๊บแล้วสิ่งที่แม่พาทำก็คือว่าไป ไล่จับจิ้งหรีดใส่ในขวดขวดโค้กที่เขาเจาะรูแล้วก็เอาจิ้งหรีดยัดเข้าไปแล้วก็จะมีเชือกห้อย เชือกห้อยไว้อย่างนี้ อ่าแล้วก็จะได้กินจิ้งหรีดอะไรอย่างเงี้ยเอามาทอดกินตั๊กแตนอะไรพวกนี้ใช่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  แต่ว่าเขาพาไปจับตอนกลางคืนนะ เพราะว่าไม่รู้กลางคืนมันออกมามั้งกลางวันมันร้อนมันเลยไม่ออกมา ก็เลยไปจับตอนกลางคืนอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะฮะก็ไม่ทราบเหมือนกัน จริงๆแล้วผมก็ปวดแขนเหมือนกันนะถ่ายลองเทคแบบนี้ถ้ารอบหน้าเนี่ยถ้ามีโอกาสได้ทำคลิป เรียก vlog ได้ไหมเออ vlog long take แบบนี้เนี่ยผมจะต้องมีไม้เซลฟี่มาถือละอีกอย่างมันจะได้ดูแบบว่าหน้าผมไม่ได้ ใกล้จอขนาดนี้ด้วยจะได้ดูวิวโดยรอบด้วยนะเดี๋ยวพาไปหาดูน้องควายอีกตัวหนึ่งนะฮะแต่ว่าน้องคนนี้เนี่ย น่าจะเป็น ผู้หญิงอืมผู้หญิงจริงด้วยแล้วก็ น้องไม่รู้ดุหรือเปล่านะแต่น้องมองแบบตาแข็งมากเลยดู ทำรายการแบร์กิวได้ไหม ภาคแบบแบร์กิวได้ไหม สวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้อยู่กับผม OP WEERAPOL นะครับเราก็ ไม่ใช่สิอะ น้องขยับ เอาใหม่เอาใหม่แบคิวตอนนี้เราอยู่กันที่สระบัว ตอนนี้เราพบกับสัตว์ท้องถิ่น ที่เราไม่รู้ว่าเขาจะทำอันตรายกับเราหรือไม่ แต่เพื่อแต่เพื่อคุณผู้ชม เราก็จะเข้าไป close up น้องใกล้ๆ ใกล้ๆแบบนี้ แต่ตอนนี้น้อง น้องเริ่มหันตัวมาทางกูไม่นะ ฉันเตรียมตีนหมานะ ฉันมาดีนะ คนนี้ขนยาวกว่า คนนี้น่าจะอายุมากกว่าคนนี้นะ คนนี้ดูแบบผิวหนังเขายังดูแบบอวบๆอิ่มๆ เออ คนนั้นดูดูอายุมาก นี่น่าจะเป็นเจ้าของควายนะ คุณลุงเสื้อเหลือง ลุงควายดุไหมลุง มันดุไหม อ๋อ ลุงบอกไม่ดุ ลุงบอกไม่ดุนะฮะ เราลองจะ close up ดู close up ใกล้ๆน้อง close up ใกล้ๆ เอาจริงป่ะผมไม่เคยมองควายใกล้ๆแบบนี้มาก่อนนะ เคยเห็นแต่แบบตอนมาเป็นแหนมนะ โอ้ my god น้องหายใจแรง น้องหายใจแรง ใคร ใครมาหาฉัน โอ้ หลอนละ หลอนแล้วนะฮะ เริ่มหลอนแล้วนะฮะ เยี่ยมเลย โอ้ อันนี้มันยัง ตรงนั้นนะคือมันแห้งจนดินดินดินแข็งแล้วนะ เขาก็เลยขุดแบบใช้แรงขุดกันเยอะเลย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันเป็นแบบว่ายังเหลือน้ำแบบคลุกคลิกอยู่ ยังเหลือน้ำแบบคลุกคลิกอยู่เห็นไหมฮะ อ่า ในนี้อาจจะมี ตกใจ น้องหันหน้ากลับมาดูฉัน ฉันก็หลอนแล้ว โอเค เดี๋ยวพาไปดูว่า ตอนนี้เขาขุดเนี่ยเขาขุดกันยังไงนะครับ พอดีตอนนี้เมื่อกี้เขานั่งพักก็เลยไม่มีซีนตอนขุดใช่ไหม แต่ตอนนี้เขาออกมาขุดกันแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆ แต่ว่าผมต้องใช้เวลาเดินหน่อยนะ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะฮะ คลิปนี้เป็นสไตล์แบบ long take ไม่ได้มีการตัดต่อ ตอนที่ผมเดินอยู่เนี่ยทุกคนก็อาจจะแบบกดกรอเขาเรียกว่าอะไร กดกรอคลิปตอนเดินเร่งความเร็วอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ปุ๊บๆๆเดี๋ยวผมก็เดินไปถึงละว่ากันไป แล้วจริงๆผมต้องใส่เพลงประกอบด้วยไหม หรือแบบเรียวๆเลย หรือเราจะเอาแบบเรียวๆเลย แต่ที่แน่ตอนนี้มีอาวุธแล้วนี่ ผมมีอาวุธแล้ว แต่จริงๆแล้วผมก็อยากทำคลิปแนวแบบว่าผจญภัยเดินป่าอะไรอย่างนี้ดูเหมือนกันนะ มันน่าจะสนุกดี เอาคุณลองขุดให้คนดูที่อยู่ในยูทูบ
เราหดได้ตั้งสองอันแล้ว
จริงเหรอ
เราเรียกคุณไปถ่ายอยู่
เราไปซื้อพารามาให้เจ๊เขาเขาปวดหัว
นั่นนั่นนั่น
อ่ะ พาขุดให้ดูหน่อย เดี๋ยวเราจะได้
ทำไมทำไมฮะ
อ่า อันดับแรกอุปกรณ์ต้องมีเสียมโอเคเยี่ยม
เสียม พี่แต่เจอเหรอ
อันนี้
ไง อ้ายนี่เดี๋ยวนะ
อันนี้คือเราดูยังไงว่า
ลักษณะ นี่จะเป็นลักษณะที่มันโผล่ขึ้นมาแบบนี้มันจะเป็นนังสี่
ถ้ามี
มันจะโผล่มา
ถ้ามีอย่างนี้โผล่ขึ้นมาหมายความว่าตรงนั้นมีรากบัวเหรอ
ยานี่ไงนี่ไง
หัวบัว
หัวบัว
หัวบัว อ๋อ มันคือหัวเหรอฮะ
รากมันคือรากหมดเลย
รากก็คือรากหัวก็คือหัว โอเค
รากมันจะเคี้ยวยากประยุนบอก เพราะว่ามันมีใยเยอะ
อ่า
อ่าเราก็ต้องเป็นหัวมัน
แต่บัวยังเหลือเยื่อใย
หัวมันหรือว่าหัวบัว
หัวบัว
อ๋อ ถ้ามีโผล่ เดี๋ยวนะ
นี่ไงนี่ไงนี่
ถ้ามี ถ้ามีโผล่อย่างนี้ขึ้นมาบนดิน จึงหนึ่งแบบนี้ แปลว่าตรงนั้นมีหัวบัวที่เราจะเอาไปเชื่อม หรือเอาไปกินเป็นยาอะไรต่าง
โอ้ยคือสิได้ฮ้อน
ๆ อ่ะ เดี๋ยวดู นี่แหละ ดูไปพร้อมๆกันเลยนะ
ไปนี่เราขายถุงละร้อยเลยไหม
<laughs>
จริงๆเนี่ย เอาไปเชื่อมขายถุงละสามสิบเนี่ย
ตัด อ้าว
ยังถูกเกินไปด้วยซ้ำ ดูการทำสิ กว่าจะได้
ไปสันต่อให้
เออ
แหกแหกปานหมาอยู่นี่เห็นไหม
เมื่อวานเนี่ย เพื่อนผมบอกขาย สิบห้า บาทวาซ่าน ไอ้คนนั้นน่ะ มันไปละ เพื่อนผมบอกขาย สิบห้า บาท พูดมาได้ไง ขาย สิบห้า ยี่สิบ
ไอคนไหน
เดี๋ยวให้เขามาขุดนะ
ไอคนไหน
<laughs> ไอ้คน ไอ้คนไหนไม่รู้ อันนี้คือ
เราตัดขาด <laughs> ว้ายจะได้แล้วหรือเปล่านี่
บางทีมันอยู่เลิกอยู่นะเนาะ
เอาเหรอ
มันมันเจอมัน
อุ้ยนี่ไง นี่ไง อะไรอะโผล่มา
นี่ใช่ไหมนี่
โผล่มาริมนึง
นี่นี่นี่
อ่า
มันคืองู
มองเห็นไหมนี่ ก็ในกล้อง
ไม่ดูถามกล้องดู
แต่เรามองไม่เห็นหน้าจอกล้อง
อุ้ยมันจะขาดไหมเนี่ย
บางทีมันก็ยัง
สงสัยไม่ได้มาเป็นแท่งแน่เลย ได้มาเป็นชิ้นแบบ
<laughs> ได้มาเป็นสับๆ
แบบหั่นมาให้แล้วนะ <laughs> ได้มาเป็นแบบหั่นมาให้แล้วนะ
แต่ตำมาเสาแสบๆนะออบ
อะไรนะฮะ
ตำเสาเนี่ยแต่ตำมาแสบ
ตำ
เฮ้ยเสียงดัง หักหมดแล้ว
หักแล้ว
เรื่องไงแต่
ตายละ มันต้อง
โอ้
มันต้อง
ยหัวบักไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูมืออาชีพเขานี่ เขาขุดออกมาเขาเป็นหน้าตานี้นี่ นี่
มันก็มีสับเหมือนกัน
นี่ มืออาชีพเขามาอย่างงี้ อ่ะ แล้วดู แล้วดูมือสมัคร เอา เอาของมือสมัครมาดูสิ นี่ เอามือสมัคร อีหยัง
เขาเรียกว่าเซียน
อีหยัง
หัวใหญ่
หัวใหญ่แต่หักไปแล้ว อันนี้อันนี้คือ
<laughs> นี่ไงนี่พี่แต่นี่นี่นี่
professional ด้านการขุดมา
เออ
มาประมาณว่าให้ฉันขุดซะก่อนมันจะเสียหายไปกว่านี้
อันนี้ล่ะ
อันนี้ก็โดนสับไง
หล่นตัวนั้นบ่
อ๋อ นี่ไงมันต่อกัน ต่อกัน
ไปก็ได้อยู่
ไม่อันนี้เอาเป็นแบบจิ๊กซอว์
อืม อ๋อ
มันเป็นแบบรุ่นจิ๊กซอว์
กลับบ้านไปคือไม่ต้องนั่งหั่นนะนะ
เออ
หันไปเลยค่ะ
หั่นไปแล้ว ใช่ อืม
นี่ไงนี่ไงพี่แต่ใช่ไหม
นี่
มันใหญ่มาก
รออยู่นะนี่คนดูก็รออยู่นะนี่
โอ้ย มันคืออันใหญ่ใช่ไหมอ่ะ
คนดูก็รอรุ้นอยู่
นี่โน้มันต่อต้นหันได้
เออมันตัวก็ตัวมังหันนี่ฮะ
อืม
คนดูก็รอรุ้นอยู่
โอ้
อ้าว
ว้า
สับอีก
อันนี้คืออันนี้คือ
มันต้องต่อไปอีกนั่นน่ะนะ
อืม
มืออาชีพขูด อันนี้คือ อันนี้คือ
อ่า
มือสมัครมาขูด จริงๆมันคือชิ้นเดียวกัน แต่น้องกลายเป็นสาม สามชิ้นไปแล้วนะฮะ โดนเสียมเสียบ
สู้ได้เนาะ
สู้เขา
ได้บ่
สู้เขา
นะครับนั่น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 
อ่า
อุ้ยหัวบางใหญ่
ป้าดยังมาสุดยังมาสุดได้นี่
ป๊าด คุณ คุณ อ่า ให้แดดมันเข้ามาในนี้หน่อยฮะ อ้าว
ออฟจะไปอยู่หัวมันที่ออฟมันเลิก
อันไหนหากมันบ่บ่ อ๋อ
ลึกมากเลยนะนี่
โอ้ย
อย่าไปอยู่หัวมันที่มันเลิก พูดง่ายหน่อยอย่าไปอยู่หัวมันเลิกมันเกี่ยวกันอยู่
<laughs> ว้า
อันนี้คือรากมันเหรอ หรือว่าหัวมันเนี่ย
ว้า
โอ้มันมีคนละอันไง
เกี่ยวกันมันคือสายเสียง
คนละอันเลยเนาะ
มันคือสายเสียง
แม่แต่ว่าอันอาหารนี่ไง
จะคือสายเสียง
อืม
นี่มันคือ
มันคนละอันเนาะ
มันอยู่ด้วยกันเลยเหรอเนี่ย
อ๋อ กว่าจะได้นะนี่นะ ขายถุงละสามสิบ ถุงสองร้อยห้าสิบกรัมนี่ยังว่า ถูกอยู่นะนี่ มาดูการขุดนี่ยังไม่ได้ดูการต้มเลยนะเนี่ย
ควรจะได้เป็นสิ่งที่
อืมกว่าจะได้โอ้โ
โอ้ ย
ไปแล้วก็ไปล้างล้างนี่ก็ล้าง
ห
สองน้ำควรจะ
อืม
แต่ตรงที่แต่
เป็นสารเสีย
ล้างเยอะนะนี่
นี่โอ้ย
อย่างนี้เนี่ย ดินเข้ามาในรูก็ต้องหั่นทิ้งหรือไม่ก็ล้างเยอะๆ คือไม่ให้เหลือทรายเหลืออะไรเลย
นี่ไงมันจะเป็น texture
อ่ะ ใช่โอเค ประมาณนี้นะฮะ
นี่อันนึงพี่ออฟนี่
หัวใหญ่เลยนี่สิ
ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปดูตอนเขาเอาไปล้างแล้วก็ แล้วก็หั่นซอย แล้วก็ต้ม หลายๆน้ำ ต้มทิ้ง ต้มทิ้ง แล้วก็ค่อยเชื่อมอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะพาไปดูในคลิปหน้า สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบนะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะเป็นคลิปสำหรับคนสมาธิสูงนิดนึง เนื่องจากไม่ได้ตัดต่อไม่ได้จำคัดอะไรสักอย่างนะครับผม เรียวๆไปเลยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากช่อง OP WEERAPOL ที่ทุกคนดูกันอยู่ตอนนี้ด้วย แล้วก็มีคอนเทนต์หลายอย่างในช่องนี้ ตอนนี้ก็มีคดีฆาตกรรม ที่ทำอยู่นะครับผม ก็คือ The Spectre Abyss แล้วก็คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นสร้าง playlist ขึ้นมาใหม่ เป็น playlist แบบว่าแนว Vlog ดูการใช้ชีวิตแบบบ้านๆ อีสานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ผม OP WEERAPOL ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ